มันก็จะมีไหลบ้างนะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นฮอ จี พี เอส นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลงใหม่นะ อ่าเอาคันเร่งค้างลงค้างไว้นะครับ มันก็จะดับนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูใหม่นะครับ โหมาแบบขึ้นอย่างนี้แบบว่าใจหายนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวไปเอาขาตั้งกล้องก่อน อ่ะ สวัสดีนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ วันนี้ก็ทำ ทำคลิปค่อนข้างจะบ่อยขึ้นนะครับอ่ะวันนี้มารีวิว กับ F ศูนย์ หก อี ซี หนึ่งสามห้า นะครับลำนี้ แต่ปัญหาที่เจอนะครับ ก็คือผมทำไม่ได้แล้วล่ะในในส่วนของตอนเวลามัน take off ขึ้นนะครับ พอมัน take off ขึ้นนะมันขึ้นปื๊ดไปอย่างสูงเลยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันขึ้นไปสูงขนาดนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่พอสักระยะหนึ่งปุ๊บไฟตรงนี้จะขึ้นเป็นแดงกระพริบแดงกระพริบ แล้วผมก็ค่อยๆเอาลดระดับเพดานบินลงมาจนถึงข้างหน้าแล้วก็บินเล่นได้ นะครับ แต่ถ้าบินตรงหน้าบ้านนะบอกเลยว่าอันตรายมากๆนะครับ ถ้าบินในสถานที่ที่แบบมีต้นไม้ล้อมรอบ หรือว่ามี บ้านคนหรืออะไรอย่างเงี้ยมีรถมีอะไรอย่างเงี้ยอันตรายนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คือในส่วนที่ผมซ่อมให้เนี่ยก็คือ ผมเปลี่ยนสวอตเพจให้ นะครับ แล้วก็ จัดประกอบ ไปให้นะครับน็อตทุกตัวใส่หมดแล้วนะครับ ก็บินได้ไหมบินได้ แต่ว่า ในส่วนของที่มัน take off ขึ้นไปสูงๆเนี่ยตอนซึ่งมันที่มันสตาร์ทเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอันนี้มันเกินความสามารถของผมนะครับ ผมทำไม่ได้นะครับ ก็ฮอลำนี้ผลิตมาจากโรงงานนะครับ บอร์ด บอร์ดของมันเนี่ยมันเป็นยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ มันไม่เหมือนพวกกล่อง K-bar speed servo วิทยุอะไรเงี้ยที่ผมเอามา mix กันแล้วก็ประกอบเป็นตัวลำขึ้นมาพอเวลาบินก็สามารถจะเซตตั้งค่าได้ pitch curve throttle curve gyro กันหางหรืออะไรเงี้ยมันทำได้หมดนะครับ แต่อันนี้คือพอซ่อมเสร็จแล้วมันจะปรับแต่งอะไรไม่ได้เลยนะครับ ทุกอย่างก็คือมาจากค่าโรงงานหมด นะครับ วันนี้ผมก็จะรีวิวส่งงานแบบว่า แบบว่าเร็วๆนะครับ ส่งยังไงบินยังไงก็ไปแบบนั้นนะครับ แต่ว่าในส่วนที่ผมทำให้ผมซ่อมให้คือผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ เปลี่ยนสวอตเพจแล้วก็ ประกอบเป็นตัวลำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะบินให้กับเพื่อนๆได้ดู แต่ว่าช่วงที่มันสตาร์ทขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นไปอย่างสูงตอนแรกผมก็เหวอนะ เฮ้ยมันจะบินไปถึงไหนเนี่ยมันเหมือนลูกโป่งสวรรค์นะครับ มันค่อยๆลอยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พอเราเอาคันเร่งลงเนี่ย มันไม่ลงนะ พอถึงระยะหนึ่งประมาณสักอ่าสิบห้าวินาทีเนี่ย ก็สามารถที่จะควบคุมได้นะครับ แล้วผมก็เอาลงมาในระดับที่แบบเออบินได้แล้วก็บินไปบินมาได้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ ก็ถือว่าจะเดี๋ยวจะมาบินส่งงานแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของ อ่าที่จะใส่สเกล ลำนี้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะบินให้เพื่อนได้ดูด้วยนะครับ นะครับลำนี้ก็ชุดไฟใหม่หมด นะครับยกเว้น servo กันหางมอเตอร์ ที่ที่ใหม่ก็คือก็จะมีกล่อง K-bar เหลือง นะครับ servo ยกพีท เค ที สองหนึ่งห้าแล้วก็ speed Hobby Wing Platinum นะครับหกสิบแอมป์อันนี้เป็นของใหม่ นะครับก็จะมีอันเดิมก็คือมีมอเตอร์กับ servo กันหางส่วนตัวลำก็เป็นฮอมือสอง อ่าผมก็เอามาแก้ mechanic ใหม่อะไรใหม่ก็คือนิ่งกริปนะครับสำหรับลำนี้เดี๋ยวจะบินให้ดูด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดู อี ซี หนึ่งสามห้า กันก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับกับการ test บินนะครับ <laughs> ก็จะมีเสียวๆนิดนึงนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับมันผมบินไป สองสาม ครั้งมันก็เหมือนเดิมผมก็ไม่รู้จะปรับตรงไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่ามันทำมาจากโรงงานนะครับทำอะไรไม่ได้เลยก็ต้องส่งงานแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปรับชมเลยครับ แบตเตอรี่ชาร์จ มาอย่างเต็มเลยนะครับ โอเคก็อันดับแรกนะครับก็เปิดวิทยุนะครับกดตัวนี้ค้าง แล้วก็กดตัวนี้ค้างนะครับ รอไฟวิ่งอ่าแล้วก็เซตตัวแล้วก็ไปวางนะ เดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูนะพอขึ้นมาปุ๊บมันจะขึ้นปุ๊บไปข้างบนเลยนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับรอให้ไฟข้างล่างเป็นสีเขียวนะครับอ่าเป็นเขียวแล้วนะครับ แหกสติ๊กนะครับ เนี่ยขึ้นปื๊ดไปเลยนะเนี่ย เพื่อนๆนะครับผม อ่าโอ้ยมองไม่ทัน โอ้ไปนู่นน่ะน่ะ โอ้ย น่ะโอ้ยขึ้นไปนู่นน่ะน่ะเพื่อนๆ เนี่ยนะผมพยายามเอาลงเฮ้ยเอาลงเอาลง เนี่ยพอสักพักหนึ่ง มันก็เอาลงมาได้แล้วนะครับ เนี่ยแล้วผมก็พยายามที่จะควบคุมนะครับ มันบินไปไหนก็ไม่รู้นะฮะอ่าถอยหลังกลับมานะครับก็พยายามจะดึงกลับมานะครับ เนี่ยพยายามดึงกลับมา คือต้องไปเล่นที่โล่งๆจริงๆอ่ะคือพอเวลามันขึ้นมันขึ้นปื๊ดไปเลยนะฮะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันต้องเป็นเป็นแบบนั้นด้วยนะครับ เนี่ยบินกลับมาแล้วนะฮะ เนี่ยแล้วเริ่มควบคุมได้แล้ว เนี่ยควบคุมได้แล้วนะครับ ก็ ก็เริ่มที่จะบินได้แล้วควบคุมได้นะครับ เห็นนะครับหมุนหาง เนี่ยควบคุมหมุนหาง มันเหมือนว่ามันควบคุม ได้ ไม่ได้ตอนที่ขึ้นมาใหม่ๆนะครับมันจะไปของมันเลยนะฮะไปลิฟฟ้าเลยอ่ะ กว่าจะดึงกลับมาได้นะครับ มันก็จะมีไหลบ้างนะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นฮอ จี พี เอส นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลงใหม่นะ อ่าเอาคันเร่งค้างลงค้างไว้นะครับมันก็จะดับนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูใหม่นะครับ โหมาแบบขึ้นอย่างนี้แบบว่าใจหายนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปเอาขาตั้งกล้องก่อน อ่ะเดี๋ยวจะขึ้นใหม่ เสียว เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยก็ไม่รู้จะปรับแต่งยังไงนะครับเพราะว่ามันปรับแต่งอะไรไม่ได้เลยนะฮะ อ่ะดูใหม่นะ ปึ๊บ เนี่ย เนี่ยไปนู่นเลยนะฮะ นะครับ เดี๋ยวพยายามจะเอาลงนะฮะมันมันไม่ลงนะฮะเนี่ยสักระยะหนึ่งเดี๋ยวก็จะเอาลงได้นะครับเนี่ย บินไปสูงเลยนะฮะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันฉีกมาทางขวาหน่อยนะครับ บินไปด้วยถ่ายไปด้วยก็ลำบากอย่างนี้นะเพื่อนๆอ่ามาแล้วนะฮะมาแล้วนะครับ เนี่ยพอสักพักหนึ่งก็ก็ควบคุมมันได้แต่ว่าผมก็ไม่เข้าใจนะว่าไอ้ไฟตรงตรงใต้ท้องหางหลังเนี่ยมันเป็นไฟแดงกระพริบนะครับแล้ววิทยุมันก็ร้องด้วยนะครับ เนี่ยกว่าจะดึงมาหาตัวเองได้ก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับหลังจากที่มันขึ้นไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ มันทำไมมันต้องขึ้นไปสูงขนาดนั้นผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ว่าในส่วนที่ผมซ่อมให้แล้วเนี่ยก็คือผมก็ซ่อมให้แล้วนะฮะ ก็เปลี่ยนสวอตเพจไปนะครับ อ่ะ วิทยุมันก็ร้องตีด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 อยู่อย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยครับ ไปทางขวาไปทางซ้าย นะครับถอยหลังนะครับ โอเคหมุนหางนะครับ เนี่ยครับ เอาหลุดกล้องหลุดกล้องนะฮะหลุดกล้อง หมุนหางเข้ามา ถ่ายไปด้วยบินไปด้วยก็ลำบากอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยก็บินได้ปกตินะ เดี๋ยวพอปล่อยสักพักนึงมันก็จะค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ มันไม่เหมือนตอนที่ซื้อมาใหม่ๆแล้วนะครับ เนี่ยนะครับโอเคก็ส่งงานแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เอาสติ๊กลงก็คือลงจอดนะครับ โหหืดขึ้นคอพอพอพอได้เลยนะเพื่อนๆบินด้วยถ่ายด้วยก็แบบนี้นะโอ้โห อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูทารอท ลำนี้บ้างนะครับ ก่อนที่จะลงสเกลนะครับ อ่ะ อันนี้เบสทารอทสามสองห้านี้ของของดีเลยนะฮะ อันนี้รู้สึกว่าจะอยู่ที่ราคาสามร้อยเก้าสิบอ่ะ อ่ะ บินนะครับ บินแบบพร้อมเดินทางนะครับ แบบนี้ บินง่ายผมลองบินหน้าบ้านดูแล้วง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าใส่สเกลแล้วเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มรอบไปอีกนะครับ เป็นหางเพลานะครับ บินดีมากๆนะครับ แต่หมุนอยู่ในแกนเลยนะ หมุนอยู่ในแกนดีเลยนะครับ นิ่งเลยนะฮะ เนี่ยหางปึกปักปึกปักเลยนะฮะ แต่ว่าโอเคใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาลงสเกลนะสำหรับลำนี้ เบสดีมันก็บินดีนะจริงๆนะเพื่อนๆถ้าเบสไม่ดีมันก็บินไม่ดีนะครับ นะครับ โอเคก็ทดสอบแล้วผ่านนะครับลงจอดนะครับ ครับวันนี้ก็มารีวิวทั้งสามลำเลยนะครับ ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ แต่ ไม่ค่อยประทับใจก็ซ่อมในส่วนที่ผมต้องซ่อมให้ลูกค้านะครับ คือเปลี่ยนสวอตเพจ พร้อมวิทยุ แล้วก็อีกลำหนึ่งก็เป็นลำ ของที่จะใส่สเกล นะครับ เหมือนฝนจะมานะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมต้องขอตัวก่อนเลยแล้วกันอ่ะเพื่อนๆรับชมแล้วก็ Subscribe ไลค์แชร์นะครับ เดี๋ยวผมต้องเก็บของกลับบ้านแล้วเพราะว่าเหมือนฟ้ามันมืดๆมาแล้วนะเพื่อนๆ โอเค วันนี้สวัสดีครับ